สัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการถูกหลอกซื้อของออนไลน์นะฮะมิจฉาชีพร้านค้าออนไลน์เยอะจริงๆคราวนี้เหยื่อเป็นสาวประเภทสองคนหนึ่งที่อำเภอละหานทรายเขาตั้งใจจะซื้อจักรยานไฟฟ้าให้คุณแม่ที่สูงอายุแล้วปรากฏว่าจ่ายเงินไปปิดเฟซหนีเฉยเลยนะครับเนี่ยครับน้องสาวประเภทสองคนนี้ชื่อนายจิรัชยาเลไทยสงฆ์อายุ
อืม ครับ นั่นไง
ยี่สิบสาม ปีเขาบอกว่า เป็นชาวบ้านหนองว่าอำเภอละหานทรายบุรีรัมย์ครับเอาเอกสารหลักฐานการซื้อของออนไลน์สลิปโอนเงินออกมาร้องเรียนเตือนภัยเพราะเขาถูกหลอกซื้อจักรยานไฟฟ้าออนไลน์ครับสุดท้ายถูกเชิดเงินไปเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าคุณแม่วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีของเขาเนี่ยบอกว่าอยากจะได้จักรยานไฟฟ้าเอาไว้ใช้อย่างน้อยก็ออกปากซอยไปตลาดได้นะครับก็เลยหาตาม Facebook เลยครับไปเจอ Facebook ที่มีการโพสต์ขายออนไลน์แล้วบอกว่าโพสต์ขายจักรยานไฟฟ้าแหมราคาดีรีวิวน่าสนใจเลยติดต่อขอซื้อไปครับเพจนี้บอกว่าถ้าโอนจ่ายล่วงหน้า คิดราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าให้เก็บเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่มอีก สี่ร้อยห้าสิบ ตัวเขาก็เลยไม่อยากเสีย สี่ร้อยห้าสิบ เพิ่มอ่ะก็เลยโอนไปก่อนเลยเอาเงินที่เก็บเนี่ยจะทำงานวันละ สามร้อย สามร้อย สะสมมาก็โอนไปเลยหวังจะซื้อรถให้แม่ปรากฏว่าโอนไปแล้วไม่ได้ของทักเฟซไปตามก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างจนล่าสุดปิดเฟซหนีแล้วรู้ว่าโดนหลอกก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.ละหานทรายครับ
อ่า
ทำงานเนาะวันละสามร้อยอ่ะ กว่าจะได้อ่ะ
อืม
กี่วันอ่ะสองพันอ่ะ
ครับ
ใช่จ้ะ
เงินนั้นเป็นเงินที่เราทำงานไว้
ใช่ จะซื้อให้แม่ให้แม่น่ะขับไปที่ทำงาน
เงิน อืม
ใช่
ห่างกันไหมที่บ้านกับที่ทำงาน
ก็ กิโลหนึ่งได้
ห่างกิโลนึง
ใช่
อยากให้แม่สงสารแม่
ใช่จ้ะหนูก็อยาก แบบว่าให้ตามจับได้เพราะว่าเขาบอกว่าจับยังไม่ได้แล้วทีนี้ คือแบบเขาก็สร้างเพจเหมือนจะลบเพจเนี้ยไปลบออกแล้วก็สร้างเพจใหม่แล้วก็ขายใหม่ไปเรื่อยๆ
นี่ไงโจรบนโลกออนไลน์เปิดร้านใหม่โกงเขาเสร็จปิดร้านเปิดหน้าร้านใหม่บนโลกออนไลน์ก็ยังขายอยู่เพราะเขาเห็นว่าเปิดร้านใหม่ครับน้องก็ทักแชทไปเออเป็นยังไงบ้างขอเงินคืนได้ไหมเขาบล็อกหมดทุกช่องทางเลยฮะไม่ให้น้องคนนี้สามารถสื่อสารได้อีกฮะคุณผู้ชมครับถ้าใครโดนหลอกในลักษณะนี้นะครับเตรียมไว้ห้าอย่างด้วยกัน
อืม อืม
ภาพโพสต์แชทบัญชีสลิป
อืม
ภาพคือภาพโพสต์การขายของเขาคือการโฆษณา
ครับ
โพสต์การประกาศขายสินค้าภาพพ่อค้าแม่ค้าเตรียมให้พร้อมเลยนะฮะข้อความแชทเพราะข้อความแชทเนี่ยเวลาตกลงซื้อขายแล้วมันถือว่าเป็นสัญญาละใช้ดำเนินคดีได้
ครับ อืม
บัญชีปลายทางที่โอนไปรวมไปถึงสลิปการโอนนั่นเป็นหลักฐานห้าอย่างนี้ครับเตรียมไว้เลยหรือว่าเวลาสั่งซื้อของอะไรก็แคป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 เก็บไว้ว่านี่คือชุดของการสั่งซื้อของชนิดนั้นนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจก็จะไปตรวจสอบฮะว่าบัญชีปลายทางเป็นของใคร
อืม ครับ อืม ครับ อืม อย่าเผลอไปลบนะฮะ
อืม
อย่าเผลอไปลบภาพลบแชท เก็บไว้ก่อนให้ได้ของก่อน
อืม ครับ สร้างอัลบั้มไว้ก็ได้เออ
ใช่ๆ นะครับ